เพื่อนๆคะในคลิปวิดีโอของอ้อนี้มันคือผลอ่อน ยังไม่แก่นะของสมุนไพรใบย่านาง นะคะเนี่ยค่ะ นี่คือเถาของใบย่านางค่ะ นะคะมันสลัดใบไปแล้วนั่นนะนะคะ ติดผลสวยๆ แล้วก็ไล่เลียงเพราะว่ามันจะเกี่ยวกับต้นไม้ต้นนี้ไม่ใช่ต้นย่านางนะย่านางมันจะเป็นเถา เหมือนองุ่นค่ะเพื่อน <laughs> ฮ่าสวยมาก แล้วมันก็จะไล่ขึ้นข้างบน นะคะ อ้อ จองไว้แล้วเดี๋ยวมาสอยนะเพื่อนๆถ้าคนไหนอยากจะได้เมล็ดพันธุ์ของ สมุนไพรใบย่านาง ทักมาที่อ้อได้เลยนะ เมล็ดละหนึ่งบาทเก็บเงินปลายทางศูนย์ แปด เจ็ด หก ศูนย์ หก เก้า เก้า ห้า ห้า ไอ ดี ไลน์ เอ ยู เอ็น จี เอส เอ อาร์ เอ ศูนย์ เก้า อังสราศูนย์เก้ากับเมล็ดพร้อมเพาะย่านางขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ